หญ้าเก้าพี่น้อง เห็ดบ้องเสาเย็นก็พี่น้องเดือนห้าแล้ว เดือนสี่เดือนห้าก็ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย บ้องรับลมดีขนาดได้พี่น้องพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นหานา พญา เย็นพี่น้องเอ้ยข้างก็ก่อไผ่พี่น้อง ลมตีมานี่ก็เย็นว่าพี่น้อง เดือนห้าแดดมันส่องมานะพี่น้อง ฮ้อนพี่น้องเดือนห้าเดือนสี่ เห็ดบ้อง ลมพัดเย็นเย็นโบย ต้องนอนเว้นพี่น้อง หมูไผ่หญ้าพี่น้อง